สวัสดีค่ะ รับชมข่าวในพระราชสำนักประจำวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจดังนี้ เวลา สิบห้านาฬิกายี่สิบเจ็ดนาทีเสด็จพระราชดำเนินไปยังลานพระบรมราชานุสาวรีย์ พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว พระสยามเทวมหามกุฏวิทยามหาราช ทรงวางพุ่มดอกไม้และทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยถวายราชสักการะ พระบรมราชานุสาวรีย์ จากนั้นทรงเปิดอาคารหอพระราชประวัติพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว พระสยามเทวมหามกุฏวิทยมหาราช ซึ่งจัดสร้างเป็นอาคารทรงไทยสองชั้น ชั้นที่หนึ่งประกอบด้วยห้องเรียนและพื้นที่การจัดกิจกรรมต่างๆ ชั้นที่สองพื้นที่ฝั่งซ้ายเป็นห้องเทิดพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว พระสยามเทวมหามกุฏวิทยมหาราช จัดแสดงพระราชประวัติและพระราชกรณียกิจที่แสดงถึงพระปรีชาสามารถด้านดาราศาสตร์และโหราศาสตร์ ด้านวิทยาศาสตร์ ศิลปศาสตร์ รัฐศาสตร์ ความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ ปรัชญาความรู้ในรัชสมัย รวมทั้งการทำนุบำรุงพระพุทธศาสนาจนก่อเกิดธรรมยุติกนิกาย ส่วนตรงกลางของอาคารประดิษฐานพระนิรันตรายจำลอง พระประจำสถาบัน เป็นพระพุทธรูปสำคัญในรัชกาลที่สี่ มีขนาดหน้าตัก สี่สิบจุดหนึ่งเก้า นิ้ว หล่อด้วยทองสำริด สำหรับพื้นที่ฝั่งขวาจัดแสดงประวัติของสถาบัน นำเสนอข้อมูลด้วยเทคโนโลยีดิจิทัลที่ทันสมัย นอกจากนี้ได้จัดสร้างลานนวัตกรรมดาราศาสตร์ โดยปรับปรุงลานอุทยานพระจอมเกล้า เป็นแผนที่ท้องฟ้าจำลองเหตุการณ์ การเกิดสุริยุปราคา ณ ว่ากอ จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ เมื่อวันที่ สิบแปด สิงหาคม สองพันสี่ร้อยสิบเอ็ด กลุ่มดาวสำคัญในช่วงเวลาดังกล่าว แผนที่การเกิดสุริยุปราคาเต็มดวงครั้งต่อไป โอกาสนี้ทอดพระเนตรนวัตกรรมของสถาบัน ซึ่งจะจัดแสดงในงาน KMITL Innovation Expo สองพันยี่สิบห้า ระหว่างวันที่ หกถึงแปด มีนาคมนี้ แบ่งเป็น เจ็ด กลุ่มประกอบด้วย นวัตกรรมปุ๋ยอินทรีย์และชีวพันธุ์เพื่อเกษตรอินทรีย์ยุคใหม่ พันธุ์พริกต้านทานโรค แอนแทรโนส และโรคไวรัสใบหงิกเหลือง นวัตกรรมข้าวไร่สู่ชุมชน นวัตกรรมดอกธูปฤาษีดูดซับน้ำมัน และกลิ่นอันไม่พึงประสงค์ บ้านประหยัดพลังงานด้วยฝ้าจากต้นธูปฤาษี Enduverse แพลตฟอร์มนวัตกรรมการเรียนรู้ เอ อาร์ วี อาร์ สำหรับครูและนักเรียน และนวัตกรรมต้นแบบแบตเตอรี่กราฟีน ในการนี้พระราชทานพระราชวโรกาสให้รองศาสตราจารย์คมสารมาลีศรี อธิการบดีสถาบันเทคโนโลยี พระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบัง และคณะผู้บริหารสถาบันเฝ้าทูลละอองพระบาท น้อมเกล้าน้อมกระหม่อม ถวายรถไฟฟ้าอะตอมเอส ซึ่งเป็นยานยนต์ไฟฟ้าที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม เพื่อทรงใช้สอยตามพระราชอัธยาศัย จบข่าวในพระราชสำนักแล้วนะคะ ดิฉันธนสรอมตยกุลลาคุณผู้ชมไปก่อน สวัสดีค่ะ